สวัสดีครับ พ้อกันวันที่ยี่สิบห้าครับหกโมงเช้าครับ ตอนนี้ ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับผมพี่น้อง นี่มาเบิ่งนาว่าสิมาไถมื้ออื่นครับ เป็นวันอาทิตย์เนาะ มื้ออื่นก็สิมาไถช่วงแต่เช้าให้เพิ่นครับ หน้าที่วงข้างของนายายที่มาไถมื้ออาทิตย์ก่อนนั่นแหละครับนี่ เพิ่นหารถบ่ได้ เพิ่นก็ว่าสว่างเสาร์อาทิตย์กันบ่มีไปได้ปั่นหน้าวานเขาก็มาไถให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า พอดีหน้านี่มาเบิ่งหน้าดงครับพี่น้อง หน้าดงเขียงครับ เขาเจ้า อ่าเขาเรียกอะไรไง ตลาดเฮ็ดอะเปิดแล้วครับตอนนี้ หลังจากที่ฝนทิ้งช่วงมาได้อาทิตย์หนึ่งครับ เกือบอาทิตย์หนึ่งแหละครับ เพราะว่าหมู่บ้านเมื่อก่อนมันตกอยู่ทางอื่นครับ แต่ตอนทางนี้แดดเริ่มออกแล้วมันเอาแล้วครับวันนี้ เขาเจ้าก็ซาเฮ็ดออกเฮ็ดหยังก็ได้ออกมา รถมอไซค์อยู่ทางหัวดงครับ ทางขาเขาเพิ่นครับ จอดหลายคันอยู่ครับ นี่แหละครับ ดงนี่แหละครับ ดง ดง ดงเขียงเนาะ ดงเขืองเนาะ ภาษาอีกหนึ่งก็คือดงเขือง เครือเขืองบ้านเฮานั่นแหละครับ คือดงเขือง ดงเขือง เป็นเขตของตำบลกุดขาคีมนะครับ แต่ว่าเขาเจ้าชาวบ้านฝั่งสองฝั่งก็คือทับใหญ่กับกุดขาคีมก็ได้พึ่งพาอาศัยกินของป่ากินของตามธรรมชาติตามฤดูกาลอยู่นี่แหละครับ หน่อไม้ก็หลายครับ ช่วงนี้ แต่รอให้มันดินซุ่มๆจังหน่อยครับ ให้หมายถึงว่าให้ฝนมันทิ้งช่วงนะครับจังนิดนึงครับ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย ต้นเดือนมิถุนายนนี่จะออกหลายครับ ช่วงดินเริ่มแห้งเนี่ยครับ มาเบิ่งนาครับ แล้วก็เอารถไถออกมาปั่นนาให้พ่อใหญ่ครับ ที่เฮือนที่เพิ่นมีเถียงนั่นแหละครับ เพิ่นให้รถผู้ใดเพิ่นมาไถไว้อาทิตย์ก่อนนะครับ อาทิตย์ที่ผมมาไถ อ่า ของ ของเจ้าของเนาะ มาไถของผมเอง เพราะว่ามือ มือผมมาไถของผมเองนั่น มันมีรถมาไถให้เพิ่นอยู่เลยครับ แต่ว่าบัดตอนปั่นเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาเมื่อคืนเพิ่นว่า ไปไถไปปั่นให้แหน่หลาบ่มีรถอิหยังเพิ่นว่าเฮ้ยจั่งใดนี่แหละ เพราะว่าก็เลยตกลงว่าสิไปหว่านอีกหน้าหนึ่งครับ หน้าต้นนั้นหว่านตมครึ่งหนึ่งประมาณเกือบครึ่งหมดละหว่านตม แล้วก็หว่านแบบเอาเขามาคืนหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอเพิ่นเอาเขาลงมือคือมือมือว่านยามแลงครับ ตอนนี้เพิ่นก็ไปเอาขึ้นแล้ว อาจสิหว่านแบบ อาจสิเป็นหว่านตมข้าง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 ดินไว้กับหว่านฝังกับหว่านกบนั่นแหละครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเพราะว่าสิออกไปตามหลัง เพราะว่าปั่นจากปั่นนาให้พ่อใหญ่นี่แล้วก่อนครับ นาเพิ่นสามไร่ครับบ่โดนดอก เพิ่นขอร้องมันก็เลยว่าโอ้บ่มีรถนะ ก่อนสิไปนาคนอื่นก็เอ้ยนาเจ้าของก็ปั่นให้แหน่จักหน่อยสักชั่วโมงกว่าๆน่าจะแล้วอยู่ครับ เพราะว่านาเพิ่นเป็นนางานเดียวลวงปึดเลยครับบ่มีคันแท่บ่มีหยังครับ เนี่ยก็ไถไว้ อาทิตย์กว่าๆเลยหญ้าก็เขียวปึ๊ดเลยครับ ธรรมธรรมดาก็คือได้เวลาหว่านแล้วล่ะครับ แต่ว่า มันมีน้ำไหมครับน้ำมันเป็นขังอยู่ในแอ่งในแอ่งก็เลยบ่อยากหว่าน ก็เลยว่าสิเลทไปเป็น อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าครับ หยุดหยุดติดหยุดติดต่อกันสามมื้อ อาทิตย์ต้นต้นของ แม่นอยู่ครับอาทิตย์หน้าหยุดวันไอ้ วันราชินีนะครับ วันที่สามมิถุนายนครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับสามวัน น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะถัดไปนี่ครับจังสิได้เมื่อวานครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็เริ่ม ทิ้งช่วงแล้วครับ ก็สิเข้า สู่สภาวะ ประมาณว่า เปิดเปิดฟ้านะครับฟ้าเปิดออกมันนี่ก็สิแดดแล้วบัดนี้ ก็น้ำขังๆไว้ก็สิหายครับ หายบัดนี้ก็สิได้เวลามาหว่าน นาเจ้าของครับ พุ่นครับเครื่องปั่นมันทำงานอยู่พุ่นครับ เครื่องอันเครื่องหว่านครับเพิ่นจ้างคนหว่าน เพราะว่า พ่อใหญ่เราเฒ่าแล้วเรา บ่ไหวเนาะแบกเครื่องเพิ่นเอาเครื่องมาสำรองอยู่เครื่องหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นอาจสิบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดดอกเพราะว่าเพิ่นจ้างเขาแล้ว แล้วสิย่าง ไปเบิ่งทางพุ่นแหล้วเจ้าของนาเพิ่นยืนท่าอยู่ เบิ่งสภาพดินแล้วนี่น่าจะ ถิ่มแล้วล่ะฝนครับเบิ่งเบิ่งบรรยากาศแบบนี้มันเหมือนกับ มืดมากแล้วก็ลอยไปทางอื่นครับ เพราะว่าช่วงช่วงทางอื่นอาจจะบ่ทันตกครับ ที่แบบมีน้ำมี มีตอนแบบขังแบบนี้นะครับ เพราะว่าอยู่นี่คือตกจนหวกออกแล้วเนาะครับได้ได้กินหวกกันแล้วนะ ฝั่งทางอื่นเขากำลังเริ่มครับ กำลังเริ่มได้จับกบจับอึ่งกัน อ๋อพ่อใหญ่เราสิลงน้ำเพิ่นอยู่ตัวนั้น แสดงว่าเพิ่นก็เลี้ยงฝ้าวคือกัน ผมก็สิได้ ลงตามอันเลยครับ ตามหน้ารถอันนั้นเลยนะครับ ตามหน้าเครื่อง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 พ่นเลยล่ะครับ เพราะว่า พ่นสองเครื่องพร้อมกัน อ๋อลืมบอกไว้นี่ครับนี่ ต้นขะยอมต้นนี้แหละครับ ของหน้าพ่อใหญ่ข้างกัน เฮ็ดเพาะนี่ประจำเลยครับนี่ ใน คู่ในคู่ข้องนี่ครับ เผลอบ่ได้เลยครับนี่เดือนมิถุนายนนี่ แตกเขิบเลยเลยครับ เฮ็ดเพาะ ถึงมันจะบ่หลายแต่มันก็พอได้กินอยู่พอได้ ขูดหาอยู่นะครับ นี่คือเป็น หม่องเฮ็ดเพาะแหล่งหม่องหนึ่งครับหม่องประจำขาประจำเขาสิฮู้ จะมายามใดเห็นแต่ว่ามันแตกครับบ่ทันจักเทื่อ นี่เจ้าของนาเพิ่นเพิ่นยัง พ่นอยู่นี่ ให้เพิ่นพ่นแล้วก่อนสิปั่นเทื่อเดียวเลยครับมันจั่งบ่ต้องเสียเวลาเพิ่นบ่ต้องไป เร่งเพิ่น เพิ่นพ่นสองเครื่องแป๊บเดียวเนาะครับนาสามไร่ครับพี่น้อง นี่ครับ ที่มีสางมี สะเถียงนานี่แหละครับ เสียงมอไซค์เขาเจ้ามาหาเห็ด นี่ครับกอไผ่ กอไผ่ที่ว่าเมื่อเคยมาสับหน่อไม้ดูๆครับเนี่ยเข้าไปข้างในนี่เป็นป่าใหญ่เลยนะครับ ซื้อกันนี่แหละครับ ตรงเข้าไปเลย หน่อไม้ไผ่น้ำนี่นะครับ ได้เทื่อละครึ่งถุงปุ๋ยเทื่อละถุงปุ๋ยครับคันทิ้งช่วงลงๆไว้คนบ่มา จักอาทิตย์สองอาทิตย์ต่อกันนี่ครับแป๊บเดียวครับอย่างหลาย ขึ้นไวนำ บ่บ่เข้าโผล่ขึ้นอยู่กลางกอพุ่นครับ ตัวใดมันขึ้นสูงก็ปล่อยมันให้มันขยายพันธุ์ไป นี่ครับ หน้าเพิ่นยาวเลยครับ ยาวเหยียดเลยครับ พุ่นละ สามไร่ สามไร่หรือสี่ไร่เพิ่นก็บ่จักดอกเพิ่นเว้าอยู่ประมาณสามสี่ไร่นี่แหละครับ ไถไว้พร้อมกับผมนั่นละไถมือเดียวกัน ไถรอบสอง ดินล้วนดีอยู่อยู่นี่ แต่มีน้ำขังอยู่นิดนึง บรรยากาศ เช้าๆครับประมาณหกโมงกว่าๆแล้วตอนนี้ ทุ่งนาบ้านเฮาครับผม อากาศแบบนี้บ่ต้องห่วงครับฝนทิ้งช่วงแน่นอน บ่ตกดอก จะได้หาเห็ดหาของป่ากินแล้วครับวันนี้หลังจากหว่านข้าวแล้ว ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม